สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องประโยชน์ของงานบ้าน โดยครูจะมีภาพให้นักเรียนดูนะคะ นี่เป็นภาพแรกนะคะ นักเรียนคงเห็นสภาพบ้านแล้วน่าอยู่ใช่ไหมคะ บ้านสะอาดเรียบร้อย จัดเก็บข้าวของอย่างเป็นระเบียบนะคะ พื้นสะอาดนะคะ เรามาดูภาพที่2กันเลยค่ะ ภาพที่2นี้นะคะ นักเรียนคงเห็นแล้วนะคะว่าสภาพบ้านเป็นยังไง ข้าวของวางไม่เรียบร้อย สภาพห้องสกปรกมาก ไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเห็นสภาพบ้านภาพที่2แล้วนะคะ นักเรียนคงมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะทำยังไงให้สภาพบ้านดีขึ้น แน่นอนเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้บ้านน่าอยู่นั่นคือการทำความสะอาดนะคะ การเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ การปัดกวาดเช็ดถูเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้บ้านเราสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ งานบ้านก็จะมีหลายอย่างนะคะ เช่น รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า กวาดบ้าน เก็บของเล่นค่ะ นักเรียนคงทราบถึงประโยชน์ของการทำงานบ้านแล้วใช่ไหมคะ การที่เราทำงานบ้านนะคะ ก็จะทำให้สภาพบ้านของเราน่าอยู่นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกคนที่อยู่ในบ้านก็จะมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ประโยชน์ของงานบ้าน คือทำให้บ้านเราสะอาด บ้านของเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ประโยชน์ของงานบ้านที่มีต่อสมาชิกในครอบครัว อันที่1ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. สร้างนิสัยที่ดี 3. ให้ความสนุกสนานและมีความสุข 4. แบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ